สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับนานๆผมจะให้ภาพรวมใหญ่นะครับนะเพื่อมองเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันและไปต่อในอนาคตนะครับโดยเฉพาะในช่วง2ปีนะครับปี 64-65 ผมมองว่าเป็นอีก2ปีที่มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าปี 63 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้โลกที่เคยเป็นปกติกลายเป็น new normal นะครับเป็นปกติใหม่ จากที่เศรษฐกิจชะลอตัวมาสู่เศรษฐกิจถดถอยนะครับ economic recession และมีโอกาสนะครับที่กูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติมองเห็นว่าจะเกิดเป็น the new great depression คือการตกต่ำนะของเศรษฐกิจนะตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดรอบใหม่ คำว่าตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดเนี่ยมันแปลว่าเศรษฐกิจมันตกท้องช้างครับมันเกิดแกลบช่องว่างนะระหว่างเศรษฐกิจที่แท้จริงนะระหว่างตัว GDP ที่แท้จริงนะ real GDP นะครับกับ potential GDP หรือว่า GDP ในระยะยาวนะของโลก มันการตกท้องช้างแบบนี้นะครับมันเรียกว่ามันจะสร้างปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของการว่างงาน เรื่องของการจ้างงานซึ่งขณะนี้เรามองเห็นแล้วว่าหลายประเทศกำลังเร่งนะครับนะที่จะดึงเอาเศรษฐกิจที่แท้จริงกลับขึ้นมาอย่างเช่นในสหรัฐเป็นต้นนะครับต้องยอมแลกนะครับกับเรื่องของเงินเฟ้อกับเรื่องของอัตราการว่างงาน โดยทางเฟดนะครับก็มองเห็นว่าเงินเฟ้อชั่วคราว transitory inflation กำลังจะมานะมาใน 2-3 เดือนข้างหน้าแต่จริงๆแล้วตัวเลขเงินเฟ้อในสหรัฐนะครับในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็สูงขึ้นไปถึง 2.6% แล้วนะครับนะทะลุไปที่ 2% แล้วนะครับในช่วงมีนาคมนั่นคือเหตุผลว่าทำไมช่วงนี้ราคาทองคำถึงพุ่งสูงขึ้น เพราะว่าเงินเฟ้อนะที่เดือนเดียวกันของปีที่แล้วนะที่มีนาคมของปีที่แล้วอยู่ที่ 1.7% ไม่ถึง 2% แต่มามีนาคมของปี 64 นี้นะเงินเฟ้อในสหรัฐนะครับในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาทะลุไป 2.6% สัญญาณเงินเฟ้อกำลังจะมานะครับซึ่งเฟดต้องยอมแลกนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคที่พุ่งสูงขึ้นเพื่อจะงัดเอาเศรษฐกิจแท้จริงกลับขึ้นมาเพื่อให้ maximum employment คือทำให้เกิดการจ้างงานมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมบอกไงครับว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะเริ่มตั้งแต่ ปี 2020 นะครับเรียกว่าต้นทศวรรษ 2020 เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองอย่างนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าเราต้องเปรียบเทียบย้อนกลับไปในอดีตในประวัติศาสตร์ในสมัย Great Depression ปี 1929 นะครับ จนถึงปี 1939 นั่นคือยุคที่เศรษฐกิจสหรัฐนะครับตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่ นะครับแต่ตอนนั้นมันเริ่มต้นจากตลาดหุ้นของสหรัฐแครชลงมานะแล้วก็ตกร่วงลงมาเกือบ 90% นะครับในระยะเวลาแค่ 2-3 ปีเริ่มในปี 1929 มาต่ำสุดในประมาณปี 1952 หรือปี 1933 เนี่ยนะครับนะผมจำไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นมุมมองเหล่านี้เนี่ยนะครับกูรูนักวิเคราะห์ในสหรัฐอย่างคุณเรดาริโอเนี่ยนะครับนะผู้ก่อตั้งนะครับกองทุน hedge fund ใหญ่สุดของโลกนะครับ Bridgewater เนี่ยมองไว้ว่ามีลักษณะคลับคล้ายคลับคาระหว่างเหตุการณ์ปัจจุบันนี้นะครับช่วงเวลานี้ในทศวรรษนี้กับช่วงเหตุการณ์ในช่วงปี 1929 ถึงปี 1939 ที่เกิด Great Depression แล้วบวกกับหลังปี 1939 ถึงปี 1945 ที่เกิดมหาสงครามโลกครั้งที่ 2 คุณเรเรโอมองเห็นอะไรนะเขามองเห็นความเหมือนที่ว่าเศรษฐกิจนะครับมันเกิดปัญหา นะครับมันทำให้ประชาชนมีหนี้สินสูง ซึ่งช่องว่างนะครับปัญหาความมั่งคั่งนะทางรายได้ทางเศรษฐกิจเนี่ยมันมีการถ่างกว้างขึ้นนะเพราะฉะนั้นในช่วงขณะนี้กับช่วงปี 1929 นี่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน ก็คือ คุณเรเรโอมองว่ากรอบเวลาในปัจจุบันเนี่ยจะคล้ายในช่วงปี 1933 ถึงปี 1945 นะครับคือเป็นการรวมกันระหว่างช่วง Great Depression กับช่วงมหาสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งผมก็จะมาคุยให้ฟังนะครับว่าในมุมมองผมเนี่ยมองประเด็นนี้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นว่าสภาวะเศรษฐกิจในขณะนี้คล้ายๆกับในช่วง Great Depression ละเราจะเห็นผู้คนตกงานว่างงานรายได้หดหายไปหนี้สินเท่าเดิมหรือเพิ่มสูงมากขึ้น เพราะฉะนั้นปัญหาเหล่านี้มันกดดันจิตใจผู้คนนะครับว่าจะบริหารจัดการความเป็นอยู่อย่างไรนะครับจะหารายได้เพิ่มเติมอย่างไรและจะบริหารจัดการไอตัวรายจ่ายนะที่มีอยู่เท่าเดิมกับหนี้สินที่มีอยู่เท่าเดิมหรือเพิ่มสูงมากขึ้น เพราะว่าบางท่านนะหลายท่านรวมถึงองค์กรบริษัทต่างๆอย่างโดยเฉพาะ SME เนี่ย พยายามที่จะขยายสินเชื่อพยายามจะใช้สินเชื่อมากขึ้นนะแม้แต่สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยครับผมเชื่อว่าหลายท่านที่ผ่อนบ้านผ่อนรถยนต์เนี่ย ก็พยายามจะไปต่อนะโดยการขอสินเชื่อเพิ่มขอสินเชื่อเพิ่มนะครับในช่วงภาวะอย่างนี้เพราะทุกคนอยากจะมองว่าเดี๋ยวจะดีขึ้นวัคซีนมาเนี่ยแต่ช่วงนี้ข่าวร้ายที่ตามมาก็คือไวรัสมันกลายพันธุ์นะมีสายพันธุ์ใหม่ๆสายพันธุ์บราซิลสายพันธุ์ แอฟริกาใต้นะจะมีสายพันธุ์อินเดียโอ้โหมีอีกหลายสายพันธุ์ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะ ไม่สามารถใช้มันตัวมันเองเนี่ยมันดื้อต่อวัคซีนนะครับมันดูเหมือนวัคซีนที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะหลายส่วนเนี่ยก็ออกมาส่งเสียงรับว่ามีประสิทธิผลประสิทธิภาพน้อยนะต่อพวกไวรัสกลายพันธุ์เหล่านี้ มันสิ่งเหล่านี้มันเลยทำให้สภาวะนะครับเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวในปี 64 หรือ 65 เนี่ย อาจจะยืดยาวออกไปอีกนะครับจาก ไวรัสกลายพันธุ์เนี่ยแหละครับนะหลายที่ก็กลับมาล็อกดาวน์ใหม่ ไม่สามารถเปิดได้เต็มตัวนะทั้งที่ก่อนหน้านี้นะครับข่าววัคซีนมาดีขึ้นแล้ว มันเหตุการณ์ในขณะนี้นะในช่วงปีนี้ครับ 2021 หรือปี 64 เนี่ยก็ยังคล้ายๆกับช่วง Great Depression อยู่ คือภาวะเศรษฐกิจนั่นเองนะที่ทำให้ผู้คนกระเสือกกระสนดิ้นรน นะครับทำยังไงจะบริหารรายได้ให้เพิ่มสูงขึ้นนะลดค่าใช้จ่ายนะทำยังไงจะบริหารจัดการหนี้สินนะครับ และสิ่งนี้จะนำไปสู่ถ้าเราเปรียบเทียบว่า ต่อมาเนี่ยปัญหาของ Great Depression ปี 1929 ถึงปี 1939 มันนำมาซึ่งมหาสงครามโลกนะครั้งที่ 2 เพราะอะไรครับเพราะความยากลำบากเพราะอะไรครับเพราะปัญหาเรื่องหนี้สินปัญหาเรื่องที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันระหว่างชาติต่างๆนะความขัดแย้งสุดท้ายนำมาสู่มหาสงครามโลกครั้งที่2ก็ยิ่งสร้างทำให้ผู้คนเนี่ยรู้สึกเครียดรู้สึกวิตกกังวล เพราะถ้าเราดูช่วงเวลานับแต่ปี 1933 ถึงปี 1945 นะที่อยู่ในช่วงของสงครามด้วยเรานึกถึงจิตใจผู้คนเลยครับจะมีความรู้สึกมองโลกใบนี้อย่างไรก็อย่างที่คุณเรเรโอมองนะครับว่าเขามองว่าช่วงเวลาเนี้ยทศวรรษเนี้ยมันจะคล้ายๆย้อนกลับไปในช่วงปี 1933 ถึงปี 1945 ทีเดียว คือเป็นผลรวมระหว่างทั้ง Great Depression และก็มหาสงครามโลกที่2เพราะฉะนั้นในขณะนี้นะครับเรานึกถึงผู้คนจิตใจผู้คนขณะนี้ที่ถูกผลกระทบจากเศรษฐกิจ นะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่อยู่นะรายได้หดหายไปบางคนธุรกิจล้มละลายเจ๊งไปบางคนรายได้หดหายไปมากกว่าครึ่งนะหนี้สินมีเท่าเดิมหรือเพิ่มสูงขึ้นบางคนถูกเลิกออฟออกจากงาน นะ อะไรต่างๆนานาเนี่ยช่วงนี้มันมีความคล้ายคลึงกันในช่วง Great Depression ในช่วงปี 1933 นะที่คุณเรเรโอพูดถึงนะครับ นะมันคุณเรเรโอก็มองไซเคิลแบบนี้ใช้ประวัติศาสตร์แบบนี้ในการมองคาดการณ์ คราวนี้ผมก็มามองในสถานการณ์ปัจจุบันว่าที่แตกต่างจากในสมัย Great Depression ตรงไหนในสมัย Great Depression ปี 1933 ถึงปี 1939 มันไม่มีโรคระบาด แต่หลังจากปี 1939 ถึงปี 1945 มันมีมหาสงครามโลกครั้งที่2มันช่วงนี้เป็นช่วงการรวมกันคอมไบกันเพราะของเรามีโรคระบาดผมเลยมองว่าไอ้โรคระบาดเนี่ย นะครับถ้าเรามองจริงๆเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราอยู่ในสภาวะสงครามเหมือนกันนะในขณะปัจจุบันเนี่ยแต่เป็นสงครามเชื้อโรคนะครับ เรานึกถึงภาวะสงครามที่มันมีเครื่องบินมาทิ้งระเบิดนะกลางคืนก็ต้องเปิดวอให้ผู้คนวิ่งหนีไปหลบอยู่หลุมหลบภัยนะครับเพื่อหลบไอ้ตัวระเบิดบ้างอะไรบ้าง นะทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดวิตกหวาดกลัวนะเหมือนกันนะตอนนี้โควิด -19 เนี่ย มันได้แพร่ระบาดนะกระจายตัวไปอยู่แทบจะทุกที่ทั่วโลกนะครับแม้แต่ในบ้านเราในช่วงระยะประมาณหลายอาทิตย์ผ่านมาเนี่ยมีข่าวว่าคนนั้นคนนี้ติดเชื้อกันนะตัวเลขพุ่งกระฉูดเลยนะครับขึ้นไปวันละพันกว่ารายพันกว่ารายและบุคคลที่ติดเชื้อนี่ก็เป็นบุคคลที่เรารู้จักมีชื่อเสียงแล้วก็หลายท่านก็ออกไปข้างนอกทำงานธรรมดานี่แหละครับหลายท่านก็ออกไปทำ มาหากินปกตินี่แหละครับไปรับเชื้อมาจากไหนก็ไม่ทราบนะครับนี่คือลักษณะที่ผมเปรียบเทียบว่าจิตใจของผู้คนในขณะนี้มีลักษณะคล้ายนะครับคล้ายกับในช่วงของ Great Depression นะแล้วก็รวมกับมหาสงครามโลกครั้งที่2เพราะว่าในช่วงนั้นก็คือมีการทิ้งระเบิดมีเครื่องบินทิ้งระเบิดมาทิ้งกลางคืนนี่ผู้คนจะต้องฟังเสียงหวอนะครับวิ่งเข้าหลุมหลบภัย หลับก็หลับไม่เต็มที่กลัววิตกกังวลนะครับ ถ้าเรามองขนาดนี้นะครับ เราก็เหมือนอยู่ในสภาวะสงคราม แต่เป็นสงครามเชื้อโรค สงครามโควิด-19 นะครับ ซึ่งแต่ละคนไม่รู้เลยว่าเชื้อเนี่ยมันกระจายตัวอยู่ที่ไหนบ้าง มันไปได้ทุกที่นะฮะ เชื้อโรคมันไปทุกที่ เราออกไปข้างนอกทำการงานทุกวันเนี่ย นะ บางคนไปส่งลูกไปโรงเรียน บางคนไปทำการงานที่ออฟฟิศ บางคนเข้าห้างสรรพสินค้าซื้อ สินค้าต่างๆ ไม่ทราบมันอยู่ตรงไหน นะครับ แล้วก็ยังเห็นผู้ประมาทบางท่านก็ยังถอดหน้ากากอยู่เลยนะ ใส่หน้ากากใต้จมูกอยู่เลยนะครับ นั่นสิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่ผมมองเห็นว่า เทียบเคียงมีส่วนนะครับ มีส่วนคล้ายกับที่คุณเรเลโอพูดนะครับ ว่าในขณะปัจจุบันเนี่ย ในทศวรรษนี้มีลักษณะคล้ายย้อนไปในช่วงปี 1933 ถึงปี 1945 ซึ่งเป็นการรวมกันระหว่าง Great Depression กับมหาสงครามโลกครั้งที่ 2 เพียงแต่ในรอบนี้ทศวรรษนี้มันเป็นในสภาวะสงครามเชื้อโรคโควิด-19 ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเชื้อมันกระจายตัวอยู่ที่ไหนบ้าง ทั่วโลกกระจายอยู่ที่ไหน มาถึงที่บ้านเรากระจายตัวอยู่ที่ไหน Disease bomb นะหมายถึงว่าเชื้อโรคเนี่ยนะ ไอ้ระเบิดที่เหมือนลักษณะระเบิดซึ่งลอยอยู่ที่ไหน ไปเกาะอยู่ที่ไหนไม่ทราบ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราเผลอ ที่เราทุกคนเปรียบเสมือนเป็นนักรบนะในแดนหน้าเนี่ยที่ออกไปข้างนอกทำงานนอกบ้านเนี่ยมีโอกาสที่จะไปสัมผัสเชื้อได้ทุกที่ ถ้าเครื่องไม้เครื่องมือในการป้องกันตัวเองคือหน้ากากและแอลกอฮอล์เนี่ย ไม่มีนะครับ ผมว่าทุกท่านต้องมองภาพให้เห็นว่านี่ในทางว่าจิตใจของเราเนี่ยเรามองเห็นว่าสภาวะจิตใจของเราเนี่ยนะมันอยู่ในสภาวะคล้ายๆในช่วงปี 1933 ถึงปี 1945 และสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่ติดตัวเราไปในทางจิตวิทยานะครับไปอีกหลายสิบปีทีเดียว จึงควรจะเตรียมตัวเตรียมความพร้อมเหมือนอยู่ในสภาวะสงครามวงเล็บเชื้อโรคนะครับเพราะไม่รู้ว่าเชื้อมันกระจายตัวอยู่ที่ไหนบ้างนะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาและมีสติปัญญาทุกคนนะครับในการดูแลตัวเองและครอบครัวนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับขอขอบคุณทุกไลค์แชร์ติดตามนะครับฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ